แมสที่ไว้ปิดบังใบหน้าใครจะไปรู้เบื้องหลังผ้าบางๆมันคือรอยยิ้มหรือรอยเลือด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและ ที่ข่าวลือที่เล่ากันปากต่อปากในหมู่เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กวัยรุ่นเป็นเรื่องของผู้หญิงสาวปากฉีกที่ชอบใส่หน้ากากสีขาวมันจะออกมาลักพาตัวเด็กและพาไปที่บ้านร้างหลังคาแดงและมันจะใช้กรรไกรอันใหญ่กรีดปากเด็กที่มันลักพาตัวและตายในที่สุดเรื่องนี้เป็นข่าวลือที่มีมูลเพราะว่าตลอดมาเมืองเล็กๆแห่งนี้มีเด็กชอบหายตัวและกลายเป็นศพซึ่งพ่อแม่บางครอบครัวก็ใช้ข่าวลือนี้เป็นกุศโลบายที่ไม่ให้เด็กๆออกไปวิ่งเล่นในตอนเย็นกลัวจะกลับค่ำบางบ้านก็ใช้ขู่เด็กว่าทำตัวไม่ดีจะโดนมันจับตัวไปหนึ่งในนั้นคือมิกะจังที่แม่เธอชอบทะเลาะกับเธอและตบตีเธอเมื่อแม่ไม่พอใจก็จะขู่ว่าจะเอาไปให้สาวปากฉีกจัดการและแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวแรงสั่นสะเทือนกันอย่างหนักจนทำให้ประตูที่ปิดตายมานานเริ่มผุพังและมันก็เปิดออกด้วยกรรไกรขนาดใหญ่มาพร้อมกับมือที่ดำมืดนั่นคือผีปากฉีกมันพร้อมจะออกล่ามีเด็กกลุ่มหนึ่งไปท้าทายผีปากฉีกที่เขาหรือว่ามันจะชอบปรากฏตัวณสวนสาธารณะเด็ก3คนที่ไร้เดียงสาก็อยากจะเห็นใบหน้าของมันและเด็กหนึ่งในนั้นก็โดนมันลากตัวไปในเช้าวันต่อมาณโรงเรียนเด็กน้อยซาโตชิผู้ชอบทำตัวเป็นนักสืบจดบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับสาวปากฉีกเขาได้ทราบเรื่องราวที่มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งถูกลักพาตัวไปและในโรงเรียนนี้เองยังมีสาวอีกคนที่วันนี้เธอใส่แมสมาเรียนนั่นก็คือมิกะจังสาเหตุที่เธอใส่แมสเพื่อปกปิดรอยช้ำที่แม่ตบเธอมาเมื่อวานและด้วยเหตุผลนั้นเองเพื่อนๆเห็นเธอใส่หน้ากากขาวก็ล้อเลียนเธอว่าเป็นผีปากฉีกการบูลลี่มักเกิดในโรงเรียนเล็กๆแต่ดีที่มิกะจังมีเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าสกิมาช่วยปกป้องและแล้วผอ.ก็ได้ประกาศข่าวให้กับนักเรียนทุกคนว่าทางโรงเรียนจะยกเลิกการเรียนช่วงบ่ายเพื่อปกป้องความปลอดภัยของเด็กๆเมื่อกลับบ้านก็จำเป็นต้องกลับบ้านเป็นกลุ่มและคุณครูจะอาสาไปส่งให้ถึงบ้านการเรียนในช่วงเช้าของมิกะก็เป็นไปด้วยความปกติแต่คุณครูก็สังเกตเห็นว่าทำไมมิกะวันนี้ไม่ร่าเริงเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนคุณครูยามาชิตะก็อาสาไปส่งเด็กนักเรียนทุกคนจนถึงบ้านสุดท้ายบ้านของมิกะแต่มิกะมีท่าทีไม่อยากเข้าบ้านและแม่ของมิกะก็ได้กลับมาพอดีแม่ได้มาทักทายคุณครูเมื่อคุณครูส่งตัวมิกะเธอก็บอกว่ายังไม่อยากเข้าบ้านยามาชิตะคุณครูที่เฝ้าสังเกตอาการมิกะตั้งแต่ตอนเรียนก็รู้ว่าเธอต้องทำหน้าที่ครูพูดคุยกับมิกะพอเห็นได้ชัดว่ามิกะมีปัญหากับคุณแม่อยู่เลยอาสาจะดูแลมิกะพาเดินเล่นหลังจากนั้นก็จะพามาส่งถึงบ้านแน่นอนมิกะมีปัญหาอะไรกับแม่หรือเปล่าแต่มิกะกลับถามต่อว่าคนเป็นแม่ รักลูกเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าคุณครูยามาชิตะก็ช่วยตอบว่าแน่นอนคนเป็นแม่ก็ต้องรักลูกยิ่งรักมากแค่ไหนก็ยิ่งห่วงพอยิ่งห่วงก็มักจะทำอะไรรุนแรงไปบ้างและมิกาก็ได้เปิดหน้ากากของตนปากที่มีรอยช้ำแขนที่มีรอยเจ็บรวมถึงไหล่ที่มีรอยแดงคุณครูก็อึ้งกับสภาพของลูกศิษย์ที่ได้เห็นมิกะได้กล่าวกับครูว่าหนูเกลียดแม่และมิกะก็ได้เดินวิ่งหนีพอสภาพอ่อนแอแบบนี้เธอไม่อยากให้ใครได้เห็นคุณครูยามาชิตะก็รีบวิ่งตามสภาพจิตใจของลูกศิษย์ตอนนี้ไม่ดีเธอต้องทำหน้าที่ครูและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเนื่องจากคุณครูยามาชิตะเห็นมิกะถูกสาวคนหนึ่งจับตัวเอาไว้มันคือผู้หญิงที่ใส่แมสมิกะพยายามดิ้นจนมือของมิกะไปโดนหน้ากากของสาวปริศนาจนหลุดออกและความจริงก็ได้ปรากฏสาวปริศนานั้นก็คือสาวปากฉีกในข่าวลือเธอมาพร้อมกรรไกรอันโตคุณครูยามาชิตะได้แต่นั่งนิ่งเธอกลัวจนขยับตัวไม่ได้และมิกะก็ถูกลักพาตัวไปเวลาผ่านไปไม่นานตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุคุณครูยามาชิตะก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการหาตัวมิกะเมื่อทุกอย่างสงบลงคุณครูก็ได้กลับบ้านอย่างเหนื่อยล้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอนึกถึงลูกสาวเลยโทรไปหาอดีตสามีเพื่อขอคุยกับลูกสาวแต่อดีตสามีของเธอได้บอกว่าอาอิหลับแล้วถึงลูกตื่นก็ไม่อยากคุยกับคุณหรอกแล้วเธอก็ได้วางสายไปภาพในอดีตก็ย้อนขึ้นมาในหัวว่าเธอกับลูกนั้นมีสัมพันธ์ที่ไม่ดีมากนักลูกรักผู้เป็นพ่อมากกว่าทำให้เธอมือลั่นตบหน้าลูกด้วยเหตุนั้นสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกเลยตกไปอยู่กับอดีตสามีของเธอและสิ่งที่เธอกังวลก็ได้เกิดลูกสาวของเธอถูกสาวปากฉีกลักพาตัวไปแต่นั่นเป็นแค่ความฝันที่เธอนอนหลับไปอย่างไม่รู้ตัวเมื่อได้สติเธอก็ไปกอดรูปลูกสาวไว้แน่นด้วยความอาลัยอาวรณ์และคิดถึงการโดนลักพาตัวของมิกาก็กลายเป็นข่าวออกทีวีซึ่งคนที่เป็นห่วงมากที่สุดคงจะเป็นแม่และอีกคนคือนิสกิเพื่อนรักถึงกับน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นข่าวของมิกาเธอเลยคิดว่าจะแปะป้ายประกาศหาตัวมิกาพ่อกับแม่ก็ช่วยเหลือเต็มที่และยังมีอาสาสมัครคือเพื่อนในห้องเรียนที่แกล้งมิกาเมื่อวานพวกเธอทั้งสามมาด้วยความรู้สึกผิดที่เมื่อวานได้แกล้งมิกะไปแบบนั้นตัดภาพมาที่คุณครูยามาชิตะผอ.ได้เรียกประชุมคุณครูทุกคนจะปิดโรงเรียนชั่วคราวเนื่องจากการหายตัวของมิกะยังไม่พบสาเหตุเมื่อการประชุมจบลงก็มีครูท่านหนึ่งมาขอคุยกับคุณครูยามาชิตะเป็นการส่วนตัวนั่นก็คือครูชายมัตสึซากิเนื่องจากครูยามาชิตะได้เห็นรูปพรรณสันฐานของสาวปากฉีกอย่างเต็มตามัตสึซากิเลยนำรูปรูปหนึ่งออกมาและถามว่ามันคล้ายกับรูปนี้ไหมยามาชิตะเมื่อได้เห็นรูปนั้นก็ต้องตกใจมันเหมือนมากเหมือนจริงๆอย่างกับเป็นคนเดียวกันและเมื่อคุณครูยามาชิตะถามต่อว่าผู้หญิงในรูปคือใครมัตสึซากิก็ไม่ยอมบอกและอาการของมัตสึซากิก็ได้กำเริบอีกครั้งเขาได้ยินเสียงในหัวที่เขาคนเดียวที่ได้ยินฉันสวยไหมฉันสวยไหม ฉันสวยไหมมัตสึซากิได้รีบขึ้นรถเพื่อไปหาต้นตอของเสียงยามาชิตะก็ขึ้นรถตามถึงแม้มัตสึซากิจะไล่ยังไงยามาชิตะก็ยังตามตื้อจนทั้งคู่ได้ไปด้วยกันระหว่างนั้นยามาชิตะเลยเสนอไอเดียไม่ว่าผู้หญิงในรูปจะเป็นใครเราต้องแจ้งตำรวจแต่มัตสึซากิบอกว่ารูปนี้เป็นรูปเมื่อ30 ปีก่อนและเขาชอบได้ยินเสียงประหลาดในหัวและเมื่อกี้เขาก็ได้ยินและตอนนี้ทั้งคู่กำลังจะไปหาต้นตอเสียงนั้นซึ่งเสียงที่ว่ามันดังขึ้นเรื่อยๆและต้นเหตุมันก็มาจากบ้านของซาโตชิเด็กน้อยยอดนักสืบที่ชอบเก็บข้อมูลของสาวปากฉีกสาวปากฉีกได้ปรากฏตัวในบ้านของซาโตชิเลยรีบจับตัวเด็กน้อยไปเด็กน้อยก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือจนครูทั้งสองได้มาถึงแต่คุณครูทำอะไรได้ไม่มากนักเนื่องจากสาวปากฉีกมีกรรไกรอันโตอยู่ในมือและสาวปากฉีกก็ได้จ้องมองมาในตาของมัตสึซากิจนเขานั้นตกอยู่ในภวังค์เสียงในหูก้องดังฉันสวยไหมและแล้วกรรไกรอันโตก็พุ่งมาจัดการมัตสึซากิเขาใช้แขนรับเอาไว้ส่วนคุณครูยามาชิตะเธอก็กลัวเป็นอย่างมากจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อตั้งสติได้เธอก็เหลือบมองเห็นมีดอยู่ในห้องครัวเลยหยิบมาเป็นอาวุธและไปช่วยคุณครูมัตสึซากิที่กำลังจะโดนจัดการเธอจ้วงไปที่หนึ่งมันก็ยังนิ่งเฉยเลยจ้วงไปเรื่อยๆจนมันแน่นิ่งไปเมื่อทุกอย่างสงบลงคุณครูยามาชิตะก็ร้องกรีดลั่นเมื่อได้เห็นใบหน้าของสาวคนนั้นเสื้อผ้าเธอเปลี่ยนใบหน้าเธอก็เปลี่ยนแผลปากฉีกก็ไม่ปรากฏอยู่บนใบหน้าเมื่อค้นตัวก็เจอบัตรประจำตัวเธอมีชื่อว่ามาสโกโยชิดะพวกเขาทั้งหมดเดินทางไปยังที่อยู่ตามบัตรประจำตัวเพื่อให้ทราบแน่ชัดว่าคนที่ตายลงไปคือใครระหว่างทางก็ส่งซาโตชิให้ไปแจ้งตำรวจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อถึงที่บ้านหลังนั้นมีเด็กสองคนยืนรอแม่อยู่ที่ประตูเด็กทั้งสองได้บอกกับคุณครูว่าแม่ออกจากบ้านยามาชิตะเมื่อได้ทราบความอย่างนั้นเธอก็โศกเศร้าเนื่องจากเธอเพิ่งลงมือฆ่าแม่ที่มีลูกน้อยถึงสองคนมิซิกิก็ได้มาช่วยปลอบถ้าคุณไม่ทำผมก็ต้องตายเอาเป็นว่าผมมีเรื่องอยากให้คุณรู้ผู้หญิงในรูปคือแม่ของผมเองตอนเด็กๆผมมีพี่น้อง3คนแม่เป็นคนโหดเหี้ยมตบตีพวกเราอยู่เป็นประจำและแล้วพี่ชายคนโตผมก็หายตัวไปพี่สาวผมก็ได้เช่นกันและแล้วแม่ของผมก็หายไปด้วยผมเลยเติบโตมาเพียงคนเดียวและเหตุการณ์ในวันนี้ก็ทำให้ผมมั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่ผมแล้วเธอกลับมาอีกครั้งและมิซากิก็ได้ยินเสียงนั้นเสียงที่ก้องมาในหัวซึ่งผู้เคราะห์ร้ายก็คือนาสกิกับแม่เธอกำลังไปแปะใบปลิวเพื่อหาตามตัวมิกะจังแต่จู่ๆแม่ของเธอก็เริ่มไอและมิสกิก็ได้หายตัวไปเมื่อครูทั้งสองมาถึงสวนสาธารณะต้นเสียงที่มิสกิได้ยินก็พบเจอแต่ความว่างเปล่าซึ่งนัสกิที่ถูกลักพาตัวไป เธอยังไม่ตายสาวปากฉีกได้นำตัวเธอมาขังเอาไว้ในห้องปริศนาที่มีเด็กตัวน้อยและมิกะจังถูกมัดไว้อยู่ทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่แต่มีอีกสองศพที่นอนตายอยู่ตรงหน้ากลายเป็นโครงกระดูกซึ่งน่าจะตายมานานแล้วสาวปากฉีกได้จัดการกรีดปากของนิสกิเป็นคนแรกรายต่อมาก็คือเด็กน้อยที่โดนลักพาตัวตั้งแต่ต้นเรื่องมิกะจังได้แต่ทนฟังเสียงร้องโหยหวนของเพื่อนสนิทในความโชคร้ายยังมีความโชคดีมันไม่ทำอะไรมิกะและออกไปปล่อยเธออยู่อย่างนั้นมิกะได้สังเกตเห็นเศษจานและพยายามหยิบมันมาเพื่อตัดเชือกที่มัดแขนตัวเองอย่างช้าๆเมื่อเวลาผ่านมาช่วงเย็นก็มีคนพบศพซาโตชิซึ่งนอนตายอยู่ที่ลานจอดรถตัดภาพมาที่บ้านของมิกะแม่ของเธอเป็นกังวลมากเรื่องที่ลูกสาวหายตัวไปเธอเลยขออนุญาตทางตำรวจขอไปสูดอากาศด้านนอกแต่เปล่าเลยเธอกลับขึ้นรถและทำการอะไรบางอย่างตัดภาพมาที่คุณพ่อของนิสกิรวมถึงเพื่อนๆของมิกะที่ออกมาแปะใบปลิวด้วยเช่นกันระหว่างทางกลับบ้านคุณพ่อได้เห็นหญิงสาวกำลังเดินอยู่ในสวนสาธารณะและลงไปดูคาดว่าจะเป็นตัวมิกะจังเลยร้องเรียกและภาพที่พ่อได้เห็นคือลูกสาวตัวเองถูกกรีดปากฉีกไปถึงใบหูสภาพเป็นตายเท่ากันต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลในส่วนของซาโตชิเขาได้เล่าเรื่องราวให้กับตำรวจฟังว่าเขาโดนสาวปากฉีกทำร้ายแต่ครูทั้งสองได้มาช่วยเอาไว้ในส่วนของคุณครูเขาทั้งสองได้นั่งรถวนไปรอบเมืองเพื่อว่ามิสกิจะได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งในส่วนของยามาชิตะเธอก็ได้เปิดสมุดของซาโตชิขึ้นมาซึ่งในนั้นก็เขียนเรื่องราวข่าวลือของสาวปากฉีกเอาไว้มากมายและก็มีข้อความหนึ่งที่เตะตาที่จดข่าวลือไว้ว่าสาวปากฉีกจะลักพาตัวคนไปขังเอาไว้ในบ้านร้างหลังคาสีแดงแต่บ้านหลังคาแดงมีมากมายใครจะเจาะจงได้แต่มิสกิเอกใจกับข้อความนั้นเลยคิดว่าบ้านหลังนั้นอาจจะเป็นบ้านเก่าของเขาที่อาศัยอยู่ตอนเด็กๆเลยจะลองไปดูในส่วนของแม่มิกะจังเธอได้ออกขอความช่วยเหลือหาข้อมูลของสาวปากฉีกว่ามันจะซ่อนเด็กเอาไว้ที่ไหนและก็มีเด็กคนหนึ่งที่พอทราบข่าวว่าสาวปากฉีกจะลักพาตัวคนไปซ่อนเอาไว้ที่บ้านร้างกลางหุบเขาแมวกวากบ้านร้างที่หลังคาสีแดงเธอเลยไปดูที่นั่นด้วยเช่นกันแต่ผู้ที่มาถึงบ้านหลังนี้คือคุณครูทั้งสองท่านพวกเขาไม่รอช้ารีบหยิบไฟฉายและไปสำรวจบ้านหลังนั้นมิสกิเมื่อได้เห็นสภาพบ้านเก่าของตนเองที่รกไม่เป็นท่าและตู้เก่าที่ถูกเปิดออกเพราะมีดที่วางไว้ในตู้ทำให้เขาจำความตอนเด็กๆได้เขาจำได้แล้วว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแม่ของเธอคลุ้มคลั่งอย่างกับเป็นคนบ้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจู่ๆก็กลายเป็นคนดีแต่จู่ๆก็ไม่ต่างอะไรกับคนเป็นบ้าและแม่ของเขาก็เดินไปที่ห้องครัวนำมีดมาให้เขาและบอกว่าจัดการแม่ทีไม่งั้นมันจะกลับมาซึ่งแน่นอนเด็กชายตัวน้อยไม่กล้าจัดการแม่ของตนเองแต่ด้วยเหตุการณ์ที่คับขันพ่อแม่ใช้กรรไกรอันโต จะมาจัดการเขา เขาเลยปาดมีดใส่แม่กรีดปากให้ฉีกทั้งสองด้านแม่ก็กระซิบข้างหูเขาว่าให้เล็งที่คอให้เล็งที่คอแต่เด็กน้อยไม่กล้าพอเลยปล่อยให้แม่ตายตรงหน้าก่อนที่จะเอาแมสมาปิดปากและขังแม่เอาไว้ในตู้และการที่ตู้นี้เปิดออกแสดงว่าวิญญาณของแม่ถูกปลดปล่อยและเมื่อได้ดูตู้ไม้นั้นดีๆปรากฏว่าหลังตู้มันเป็นเส้นทางไปห้องใต้ดินซึ่งมิสกิไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอยู่เมื่อลงไปดูด้านล่างก็เห็นมิกะจังทั้งคู่เลยไม่รอช้ารีบช่วยลูกศิษย์คนนี้และในห้องนั้นเองมิสกิก็ได้เห็นศพพี่ๆของตนที่ตอนนี้กลายเป็นกองกระดูกแต่ถึงกระนั้นไม่ใช่เวลาที่ต้องมาอาลัยอาวรณ์กับพี่ที่ตายไปพวกเขาต้องรีบพาตัวลูกศิษย์ออกไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะกลับมาทั้งสามเดินออกจากบ้านอย่างเงียบๆแต่ในความมืดมันพุ่งมาจากการมิสกิโดนแทงไปที่หลังทำให้ล้มลงและผีปากฉีกก็เลยจับขาทั้งสองข้างของมิสกิตัดเส้นเอ็นทำให้เขาไม่สามารถเดินได้และมันก็ลากตัวมิสกิไปยังห้องใต้ดินก่อนที่จะขึ้นมาอีกครั้งเพื่อนำตัวมิกะจังไปด้วยยามาชิตะพยายามปกป้องลูกศิษย์เต็มที่แต่ด้วยความกลัวทำให้เธอทำอะไรได้ไม่มากนักโดนผีปากฉีกกระทืบจนไม่มีแรงต่อสู้และมันก็ได้พาตัวมิกะไปมันกำลังจะใช้กรรไกรเล็งไปที่มิกะแต่ความหวังใหม่ก็ได้มาถึงคุณแม่ของมิกะจังได้มาถึงที่นี่แล้วแม่รีบเข้ามาในบ้านและได้เห็นตัวยามาชิตะในสภาพรอแร่ด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่เธอรู้ทันทีต้องรีบไปช่วยลูกสาวเธอเลยตามรอยเลือดนั้นไปและได้เห็นว่าเจ้าผีปากฉีกกำลังจะจัดการลูกเธอเธอเลยใช้ร่างกายของตนรับกรรไกรนั้นแทนลูกคนที่ยังสามารถยืนได้คือยามาชิตะเธอเลยกลั้นใจสู้หยิบมีดขู่กับมันว่าขอร้องละหยุดได้แล้วมิฉะนั้นฉันจะจัดการเธอผีปากฉีกได้ยินคำท้าทายดังนั้นเธอเลยจะมาจัดการกับยามาชิตะแต่มิสกิร้องว่าอย่าทำเธอแม่อย่าทำเขาเลยนะในจังหวะที่ผีปากฉีกมันเผลอยามาชิตะไม่รอช้ารีบใช้มีดในมือแทงมันไปที่ด้านหลังจนมันล้มลงพวกเขาทั้งหมดเป็นฝ่ายชนะแต่เพื่อความมั่นใจมิสกิเลยขอมีดจากยามาชิตะเขารู้ว่าต้องเล็งไปที่คอเขายกมีดขึ้นจะจัดการแต่ปรากฏว่าสาวที่สลบอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ผีปากฉีกเพราะมันออกจากร่างนี้ไปแล้วคนที่มันสิงสู่ต่อคือแม่ของมิกะจังมันเพ่งเป้ามาที่มิกะจังและยามาชิตะมิสกิจับขามันเอาไว้และบอกให้ทั้งคู่หนีไปยามาชิตะไม่รอช้ารีบนำตัวมิกะออกไปจากห้องนั้นมิสกิก็พยายามรั้งตัวมันเต็มที่และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดแรงสั่นสะเทือนมันกลับมามิสกิใช้จังหวะสุดท้ายจากการกับผีร้ายตนนั้นและเล็งไปที่คอบ้านถล่มลงมาคนที่เหลือรอดมีแค่ยามาชิตะและมิกะจังที่สามารถออกมาจากบ้านได้อย่างปลอดภัยแต่ตัดภาพมายังห้องใต้ดินยามาชิตะได้ฆ่าแม่ของมิกะจังผีปากฉีกสามารถออกมาจากร่างกายหยาบได้ทันมันยังคงอยู่ ยามาชิตะเมื่อรอดพ้นจากเหตุการณ์อันตรายทำให้เธอนึกถึงลูก ลูกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเธอ ด้วยเหตุนี้เธอเลยไปพบกับอดีตสามี เพื่อขอคุยกับลูกสาว เธอได้กล่าวขอโทษ ที่เคยตบตีลูกอันเป็นที่รัก เด็กน้อยก็พร้อมที่จะให้อภัยผู้เป็นแม่ ทั้งคู่ได้กอดกัน แต่จู่ๆเสียงไอก็ได้ดัง พร้อมกับมีดอันโต และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้